มีไฟแผงคอนโซลนะครับ ขาดไป ช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะเห็นนะฮะไฟปกติมันจะเป็นสีส้มนะครับสีส้ม สีส้มกลางคืน ผมก็สังเกตอ้าวทำไมแอร์มันติดมาแค่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ไม่มีครับ ก็ขาด เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน นะครับเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ แล้วก็ ลองเปลี่ยน นะครับ หลอดไฟแผงควบคุมแอร์ นะครับ ในรถ All New Isuzu D-max ปี 2012 นะครับ 2.5 VGS นะครับ ของผมนี่ก็ใช้มาประมาณสัก8ปีละ นะครับ ก็ไฟแผงคอนโซลนะครับควบคุมแอร์เนี่ยตรงนี้ครับ มันขาดนะครับผมสังเกตเห็นก็คือว่าตอนกลางคืนเนี่ย มันจะเปิดแล้วมันจะติดอยู่ฝั่งเดียวนะครับ นะครับจะเห็นไหมครับว่ามันจะติดอยู่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายตรงนี้ไม่ติดนะครับ ซึ่ง ผมก็จะ มาสาธิตวิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับ ผมก็ดูในคลิปอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ ในส่วนของ part อะไหล่นะครับ ผมเบิกศูนย์มานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ราคา ไม่เกิน100นะครับ ผมจำไม่ได้ว่า50กว่าบาทรวม VAT แล้วน่าจะไม่เกิน60ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่แพงมากก็แนะนำให้ใช้ของแท้ไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ LED หรือไฟแต่งอะไรนะครับ ผมก็จะใช้คู่ตัวนี่แหละ ถามว่ามันขับขี่กลางคืนได้ไม่ได้ แต่มัน หงุดหงิดเวลามองแล้วมันติดไม่ทั่วนะครับ มาดูวิธีการเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ถอด คอนโซลแอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยดึงจากข้างล่างนะครับ มันจะมีหมุดอยู่ประมาณตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ค่อยนะครับ จะแน่นหน่อยนะครับ ก็ระวัง ดึงออกมา ไม่ต้องเยอะนะครับ ดึงออกมาหน่อยเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี ไอ้ตัวสะพานดึงปิดเปิด แอร์กับ ภายนอกตรงนี้ครับ มันจะหลุด ปล่อยออกมาแบบนี้ ครับพอถอดได้ออกมาแล้วนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ แค่เล็กน้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับหมุดด้านบนนะครับ จะมีอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีล็อกตรงนี้นะครับเราดึงจากข้างล่างออกมาก่อนนะครับ ข้างล่างก็จะมี หมุดเช่นกันนะครับ พยายาม ค่อยๆดึงนะครับ วิธีการถอดนะครับ เราจะเห็นว่านะครับเห็นไหมครับว่า ตรงนี้ครับเป็นหลอดไฟ2หลอดนะครับ แผงคอนโซล หลอดชนิดเดียวกันเลย นะครับ วิธีการถอดก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดหมุนอย่างนี้นะครับ เขาจะใส่อยู่เฉียง 45 องศาแบบนี้นะครับ เราหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนกดลงนะครับ ให้มันขนาน ขนานเสร็จแล้วก็ดึงออก นะ แต่ข้างขวาหลอด ไม่ขาดครับเวลาใส่ย้อนกลับก็ใส่ ให้ตัวนี้มันขนานกับ ตัวรถอย่างนี้เขาจะเอียง 45 องศาแบบลักษณะนี้ เขาจะเอียงอยู่อย่างนี้ แล้วก็บิดทวน เข็ม หรือลงนั่นเอง นะ นี่เรา ใส่ไว้นะครับเพราะด้านขวาผม ไม่ได้ ขาดนะครับ โอเค เมื่อกี้มีเสียงรถผ่านนะอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมก็จะเปลี่ยนด้านซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนลง นะครับไปทาง ซ้าย ครับ ให้มันขนานแล้วก็ดึงออก มันติดสายไฟ เล็กน้อยนะครับอาจจะดึงออกยากนิดนึง โอเค จะออกเป็นสีดำอะไรหลอดอาจจะขาด ประมาณนี้ โอเค แล้วใส่ฮะก็เหมือนเดิมฮะย้อนกลับ ใส่ขนานแล้วก็บิดขึ้น บิดตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ บิดขึ้น ไม่ต้องบิดแรงนะครับ มันจะ บอบบางเดี๋ยวมันจะหักนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็มาทดสอบกันว่า ไฟติดไหมจะได้ไม่เสียเวลาถอดเข้าถอดออก เดี๋ยวจะช้ำนะ ติดแล้วนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปเลยนะครับ ใส่กลับก็ให้ตรงล็อก นะครับเท่านั้น ดันให้ตรงล็อกอย่างเดียวครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ไม่ยากนะครับ เห็นว่า ไฟติดแล้วนะครับ โอเค ครับก็ไม่ยากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ